มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งเอาผิดเว็บไซต์รับแลกม33เรารักกัน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้สั่งการให้นายทศพล กฤติวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมด้วยทีมกฎหมายดำเนินคดีกับผู้ที่ทุจริตการกระทำผิดเงื่อนไขของโครงการม33เรารักกันนะคะ สืบเนื่องจากกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้จัดทำโครงการม33เรารักกัน เพื่อช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ และลดผลกระทบของผู้ประกันตนมาตรา 33 ต่อมานะคะได้ตรวจสอบข้อมูลพบเบาะแส มีผู้ใช้งานบัญชีในแอปพลิเคชันต่างๆ ประกาศเชิญชวนรับซื้อขายสิทธิโครงการม33เรารักกัน เป็นเงินสดนะคะโดยไม่มีการซื้อขายสินค้าหรือบริการกันจริง ซึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตผิดเงื่อนไขของโครงการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นายทศพลพร้อมด้วยทีมกฎหมาย ได้เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนณกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในการซื้อขายสิทธิโครงการม33เรารักกัน เป็นเงินสดซึ่งจะดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาและก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดค่ะ ทางนี้นะคะเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำเตือนไปยังผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ โปรดอย่าหลงเชื่อโฆษณาเชิญชวนที่ให้กระทำผิดเงื่อนไขในโครงการ เพราะว่านอกจากจะถูกผู้ค้านะคะหักเปอร์เซ็นต์ทำให้ได้รับเงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ยังถือว่าเข้าข่ายการกระทำที่ทุจริตซึ่งอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ และถูกดำเนินคดีอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ